เตียงนอน อ่าโอเคไหมรู้เหรอ เตียงนอนมีทีวีด้านในนะ มีม่านนี่ ข้างนอกก็เห็นทะเลนะนี่ทะเลเบาะนั่ง ทะเลด้านหน้าเลยนี่เห็นไหม เห็นไหมทะเล มีที่นั่งโต๊ะ ชิวๆเนี่ยโต๊ะนั่งกินข้าวนะนี่ ห้องกว้างอยู่นะครับ ด้านหน้าของทะเล เปิดเลยไปปั๊บเปิดก่อนแมปก็ให้ เห็นไหมฮะ อ่า เราจะกินข้าวกินตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ตรงนี้มีที่อาหาร นี่ด้านหน้า อืม ห่างจากกรุงเทพ สองร้อยสามร้อยโลนะประจวบ เลยหัวหินมาหน่อย อ๋อมีสาวๆถ่ายรูปตรงนั้นเลย นะฮะยังดีกว่า อืมอันนี้ห้องพักคล้ายๆกึ่งโรงแรม นี่ประมาณนี้ เช้าเช้าเย็นๆมาเสาร์อาทิตย์ได้ นี่พักติดติดกันก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ ห้องกว้างอยู่นะครับสองชั้นนะนี่ของเราสองชั้นอันนี้หมดเลยนะนี่ นี่ข้างบนด้วย นี่ข้างบนด้วย มันเดินทะลุกันได้ นะฮะ ขอบคุณอาทิตย์เทพเฮ้ยขอบคุณที่รับชมอาทิตย์เทพที่ขอบคุณอาทิตย์เทพพรุ่งนี้ต้องกลับสู่ปากกาแล้วเย็นนี้นอนนี่ก่อน ไม่ไหวเมื่อยตามาก มาจากนครศรีธรรมราช สวัสดีครับ